สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันกับเปิดถุงกอล์ฟต่อจาก อี พี ที่แล้วหลังจากปล่อย อี พี ศูนย์ออกไปแล้วตอนนี้เราอยู่กันที่สาขาวินมิลที่โรงเรียน Golf Space สาขาวินมิลอาทิตย์ที่แล้วคุณว่า peak กันแล้วเดี๋ยวคุณเจออาทิตย์นี้ peak กว่าเดิมไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าพี่เขาเป็นใคร โอเคเราอยู่กับถุงของพี่ที่จะมาร่วมรายการของเราวันนี้แล้วเดี๋ยวเชิญพี่เอฟได้เลยครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับพี่เอัฟสวัสดีครับสวัสดีครับอ้าวแล้วพี่เอฟวันนี้ขออนุญาตเปิดถุงกอล์ฟนิดนึง
บสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ ยินดีครับ
ว่าทั้งถุงเนี่ยมันราคาเท่าไหร่กันบ้างอ่ะผมขอเริ่มจากชิ้นแรกก่อน driver เป็น TaylorMade เอฟ สาม กับก้าน Tour เอ
อืม
ดี
อ่า
เปลี่ยนก้านมาด้วยโคตรจ้าบเลย
เปลี่ยนก้านมาด้วย modify มาเต็มที่เลย
เท่าไหร่ครับทั้งชุดเป็นเท่าไหร่
ได้มาฟรีครับ
ได้มาฟรี <laughs> ได้
ได้มาฟรีครับ
ทั้งก้านทั้งหัวไม้ฟรีหมดเลย
ทั้งก้านทั้งหัวไม้ครับ อ๋อ มีมีมีกิฟ
อ่ะกิ๊บไปเปลี่ยนเอง
ห้าร้อย
อ่ะห้าร้อยบวกไป
ห้าร้อยเอ
อ่ะ cover เอ็มสาม
อ
ด้วย
cover เอ็ม สาม แต่หัว
หัว เอ็ม วัน
เอ็ม วัน ครับผม
อ่ะจบไปต่อไปครับเป็น
ครับ ต่อไปครับ
Fairway Wood นี่เป็นแฟนมันธุ์แท้
Fairway Wood
Tour เอ ดี ป่ะเนี่ย
ทัวร์ เอ ดี ครับผม
Titleist
Titleist
เก้าหนึ่งเจ็ด ตัว เอฟ สอง สิบหกจุดห้าองศาเป็นตีง่ายตีง่ายอันนี้ตีง่าย
สิบหกจุดห้า ตีตีง่าย ตีง่ายแต่ตีไม่เคยโดนเลยนะ
ตีง่าย ทำไมตีไม่โดนล่ะครับ
<laughs> ไม่รู้
ไม่
ผิด ผิดที่ไม้
เราตีไม่ตีที่สนามได้โดนไหม
ตีที่สนามไหนโดน
ไปออกรอบ
ไม่หยิบ เพราะก็เลยตีไม่เคยโดน
เราตีไม่โดนเลย
ตีไม่โดน เพราะไม่หยิบ
แต่มันจะโดนยังไงเรา
อ๋อเหรอ โอเคครับ
ทีนี้เท่าไหร่
ได้มาฟรีเหมือนกันครับ
ต่อไปเป็นตัวกี่องศาเนี่ย
ยี่สิบเอ็ด องศาครับตัวนี้
ยี่สิบเอ็ดองศา Titleist เออแปดหนึ่งหกก้านอันนี้ก้านโรงงานนี่
การลงงาน
ปึ๊บ
ครับ
ต่อไปผมจะไม่ถามแล้วว่าเท่าไหร่ผมถามดอยใครมาชิ้นเนี้ย
<laughs> อันนี้พี่ชาย
อันนี้พี่ชายอันนี้
อันนี้ก็พี่ชาย
อันนี้ดอยใครมาครับ
พี่ชาย
พี่ชายโอ้พี่ชายพี่เอฟสวัสดีครับ
<laughs>
<laughs> นี่ตัวนี้
อันนี้ทีเด็ดเลย
อันนี้ทีเด็ดเป็นตัวเดียวกันแต่เป็นองศายี่สิบสาม
ยี่สิบสามเพิ่งได้มาเมื่อเช้า
<laughs> เพิ่งได้เมื่อเช้าด้วย
ได้มาเมื่อเช้าเจ้า
ไปซื้อมาแล้ว
เจ้าของไม้เอามาให้
เจ้าของไม้เอามาให้
เห็นวางวางอยู่เหมือนกัน
อ่ะ
ไม่ได้ใช้ ก็เลยหยิบมา
เอฟเอาไปตีปะ
เอาไปตีไป อ่า
นี่คือยังไม่ตีเลยเพิ่งให้เมื่อเช้า
ยังไม่ได้ตีเลยเพิ่งให้มาเมื่อเช้าเลย เนี่ยมาลองวันนี้วันแรกเลย
ลองวันนี้
เห็นไหม มีพี่ดีอ่ะ
โอเคต่อไปเป็นเซตเหล็กครับ
อ่า
เหล็กตัวนี้เป็น Tour Stage Five
เหล็กตีง่าย เหล็กตีง่าย
เหล็กนี่เป็นเหล็กอันนี้เป็นของพี่ชายบ้างหรือเปล่าครับอันนี้
ครับ อันนี้
ยังคงเป็นของพี่ชาย
ยังคงเป็นของเขาอยู่
เป็นของพี่ชาย
นะครับ เนื่องจากเขาเปลี่ยนเซตใหม่
อ่ะเขาเปลี่ยนเซตใหม่
เขาก็เลยจัดเซตนี้ให้เราไป
โอเค
นะครับ เราก็เห็นว่างๆอยู่เหมือนเดิม
เซตนี้เนี่ยทั้งเซตเหล็กเนี่ยเนี่ยเท่าไหร่พี่เอฟพอจะรู้ไหม
ไอราคานี้ไม่ดูต้องฝากคุณผู้ชมแล้วกัน
อ่าลอง
บอกตรงๆเลยตั้งแต่ไล่มาตั้งแต่หัวไม้หนึ่งมาถึงปัจจุบันเนี้ย
ก็ยังไม่รู้
ยังไม่รู้เลย
ฝากด้วยครับใครมีข้อมูล
ฝากด้วยใครรู้ พิมพ์เข้ามาใต้คลิปเลย
พิมพ์เข้ามาพิมพ์เข้ามานะ
นะพิมพ์มาใต้คลิปเลยว่าทั้งเซ็ตรวมกระเป๋าทั้งหมดนี้เท่าไหร่อ๋ออ๋ออ๋อมีนี่
อืม
cover นี่สองร้อยซื้อมา Shopee สองร้อยบาท
ไม่ไม่มีเวลาว่างไปเดินแบบธนิยะอะไรเขาบ้างไม่มีสั่ง
ไม่ ไม่
Shopee
ไม่มี
สั่ง Shopee เลย
สั่ง Shopee
สั่ง Shopee เออ
เอาตรงว่าเห็นอันไหนก็เอาอันนั้นแหละ
ได้แล้วโอเคแล้ว
ได้ละอ่าสบายใจละ
อ้าวต่อไปเวชห้าสิบสอง
ครับ
สี่สิบแปดห้าสิบหกโหนักเลงเวชนี่ว่าพี่เอฟ
ครับผม นักเลงเวทนักเลงเวทยังขาดหกสิบนะฮะใครก็มีเหลือๆก็
อืม
พร้อมรับบริจาค
หายแล้วนี่หายอีกแล้ว
ถูกถูกกองเอื้ออาทร
นี่
สั่งมาใหม่
ใครจะคิดว่าแล้วใช่ไหมคลิปพี่ต่อใช่ป่ะคลิปพี่ต่อคลิปพี่ต่อเนี่ย
ครับ สกอตตี้คาเมรอน
สกอตตี้ Circle T
อ่ะดูดูผมดูอยู่อ่า
เท่าไหร่แปดหมื่นห้านี่คนนี้ไม่ธรรมดาคนนี้ก็สกอตตี้เหมือนกันนี่สกอตตี้เหมือน่กัน
อ่า นี คุณเดี๋ยวกองเซนเซอร์เดือดร้อนอันนี้
อ้าวสรุปอันนี้เท่าไหร่ ฟรี
อ๋อกิฟกิฟกิฟ
เออไปเปลี่ยน Super Stroke มากิฟฟรี
อ่าเขาเขาก็เปลี่ยนให้ เขาก็เปลี่ยนให้ หมวกหมวกหมวกไหมหมวกไหม
หมวก
กอล์ฟสเปซให้มา
อ่ะหมวกหน่อย Golf Space ก็ให้มา
โอเคกอล์ฟสเปซให้มาร่มไหมร่มร่มเออร่มนี้ต้องบอกว่าต้องไปซื้อที่สนามสยามคันทรีคลับเท่านั้น
ร่ม อ่าร่มร่ม อ๋อคือมันเป็นร่มของสนามเวลาใครไปเขาก็ซื้อกลับมาเป็นแสดงว่าไปตีมา
อ่า โปรแจ็คให้มา อ๋อถุงมือถุงมือ
อ่ะถุงมือ
ถุงมือถุงมือ เจ็ดร้อยห้าสิบอันนี้ซื้อเอง เพราะอันเก่า
เมื่อกี้บอกไปนะครับทีมงานไหนๆก็ได้บวกแล้วบวกไปเลย
อันเก่าขาดอันนี้
ซื้อเองเจ็ดร้อยห้าสิบบวกไป
เจ็ดร้อยห้าสิบ
อ้าวโอเค
ครับ
ไหนๆจบละจบละคราวนี้สรุปนิดนึงครับทีมงาน
ครับ
อย่างแรก อะไรก่อนพี่ driver driver เปลี่ยน
เปลี่ยนกิฟเป็นกิฟ driver
grip
เปลี่ยนกิฟมาห้าร้อย
ห้าร้อยบาท
กิฟเก่าพัง
ติงจดไปห้าร้อยต่อไป cover
ครับผมต่อไป cover อ่า cover
นี่ผมเอาให้ดู cover นี่นี่
นะผม
สองร้อยครับผม
สองร้อยบาทครับผม Shopee
ต่อไป
มีถุงมือเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
ถุงมือเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
อ่าหมดแล้ว
เอาหมดแล้วเหรอ
แล้วก็มีลูกมือสองอีกสองร้อยห้าสิบบาท
ลูกมือสอง ไม่ไม่ได้ไปขโมยจากสนามได้ไปตีนะไม่ใช่นะ
เอ่อ
ใช่เปล่า เอา ขอโทษขอโทษขอโทษ
เหมือนพามามอบตัวครับ
หยอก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 
พามามอบตัว
เอาทั้งหมดเท่าไหร่
รวมแล้ว
เท่าไหร่พันสี่ห้าสิบเอาครับผมสรุปทั้งหมดหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทโอ้โหสุดยอดมากครับหนึ่งพัน
สิบบาท ครับผมเห็นไหม เห็นไหม
มีงบพันสี่ร้อยห้าสิบบาทตีกอล์ฟได้แล้ว
ตีกอล์ฟได้ได้เหล็กทั้งชุด
ได้เหล็กทั้งชุด
ได้เหล็กทั้งชุด
พร้อมของดีด้วย
ของดีด้วย
ของดี
กิฟเก็บเปลี่ยนมา fitting มาเรียบร้อย
fitting ด้วย
เรียบร้อย
ไม่ธรรมดา
บอกให้เลยว่าเต็ม max
โอเควันนี้ขอบคุณพี่เอฟมากแล้วพบกันใหม่อี
ครับผมยินดีครับ
พี หน้าสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้ลืมไปหนึ่งอย่างครับผมพี่เอฟ
ครับ
ลืมลืมไปอย่างหนึ่งว่า
ครับ
ลืมลืมนับไปอย่างหนึ่ง
ครับ
เสื้อตัวนี้
ตัวนี้ครับ
Under Armour นะครับ
Under Armour ครับผมอืม
ก็ยังคงเป็น
ของพี่ชาย <laughs> เขาผอมลงเขาก็เลยให้เราใส่ตัวนี้เขาผอมลงเขาใส่ไม่ได้
เอาเขาผอมลงเขาใส่ไม่ได้แล้ว โอ้โหเขาผอมลงนี่เต็มเลยดิ
เราเป็นคนรู้คุณค่าของเงิน
อ่า
อ่า เอาไปใช่ไหมบริจาคสิครับ
เออ
กอล์ฟเอื้ออาทรนักกอล์ฟเอื้ออาทรคุณไม่
ก็ ก็
คอนเซปต์
ยังคงคอนเซปต์เหมือนเดิมโอเคกางเกง
คอนเซปต์อยู่คอนเซปต์ กางเกงซื้อเองซื้อเอง
เอาซื้อเองนะโอเค
ตอนนี้ซื้อเองตอนนี้ซื้อเอง
โอเค กางเกงซื้อเองนะครับเสื้อของพี่เอฟ
Uniqlo Uniqlo หกร้อยเก้าสิบ